คนนี้เขานิ่งเหลือเกินนะคนนี้เขานิ่งเหลือเกินเขาจ่ายบอลชัวร์เหลือเกินครับ เราอาจจะชนะเขายากแล้วครับ turn มาเหรอโอ้ยภาพนี้ที่คุ้นที่คุ้นเคยฮะ <laughs> เราชอบใช้ยูรุกิ turn แบบนี้เหมือนกันแล้วแทงไปปีกซ้ายครับยูรุกิยูรุกิโอ้โหเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ก็ต้องขอ turn ใส่แล้วก็ปาล็อกในเรียบร้อยจ้าโอ้ยตามเมื่อกี้เจอยูรุกิ turn ได้ turn เอาคืนเลยครับไปเองแล้วต้องไปเองแล้วแบ็คแบ็คกระชากไปเองเสี่ยงเปิดไปเลยแล้วกันแล้วแพทริกของลูกนี้ <laughs> แรงมาโคบายาชิโอ้โหเสียบคานอย่างสวย อ๋อลุยสองมาช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายอย่าบอกนะว่า
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับซีรีส์ Neymar Miracle นะครับนี่เป็น อี พี ที่สามสิบห้าแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเก็บอีเวนต์ครบแล้วเนี่ยคือไม่มีอะไรจะทำแล้วนะ <laughs> เหลืออีกหนึ่งอีเวนต์ที่เพิ่งมาล่าสุดนะครับ J League ครับเก็บทองซะหน่อยฮะอย่างที่ผมคาดการไว้เลยคือซื้อตัว J League ไว้เยอะๆครับคุ้มดีครับผมนี่ผมว่าหลายคนมีทีม J League สวยๆแล้วล่ะนะแต่ใครยังไม่ได้ทำก็แนะนำให้ทำไว้นะครับ <laughs> อีเวนต์ J League มาเรื่อยๆแน่นอนครับผมไปลุยครับผมแมตช์แรก
A few moments later.
อีเวนต์เก็บทองแต่ละสัปดาห์เนี่ยผมว่าอีเวนต์
スタンドにはたくさんのサポーターが詰めかけています。
J League เป็นเป็นอีเวนต์ที่เล่นง่ายสุดแล้วแหละคือ
この素晴らしい雰囲気の中で行われる今日のゲームです。
ไม่ค่อยกดดันเล่นง่ายนะหมายถึงว่าไม่ค่อยกดดันไม่มีตัวที่แบบว่ามีตัวความหวังต้องปั้นตัวนู้นต้องปั้นตัวนี้ผมว่าเล่นเรื่อยๆเล่นชิวๆเดี๋ยวก็ผ่านเองนะส่วนใหญ่ก็
コンディションを確認しましょう。えー、今夜の天気は晴れ、過ごしやすい気候の中行われるゲームです。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
เต็มที่ไม่เกินสองรอบ ถ้าถ้าวนก็วนรอบเดียวเลยไม่เกินนี้นะครับ
どうぞよろしくお願いいたします。
ผมว่าง่ายสุดแล้วล่ะนะ
よろしくお願いします。
ดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเล่นชิวๆไปเรื่อยๆเรามีหน้าเป้าตัวแบกอยู่คือแพทริกนะครับแล้วตัวนี้ใหม่นะมาทิสคาสโตนะแลกดราก้อนบอลมาใหม่นะครับจากแพ็คล่าสุดนี่ไงดักได้แล้วขอซ้ายตุ้มลูกนี้
ああ、カウンターだ。ユーキからパトリック。パトリックからマテウス。これは奪い返します。ここからいった。
<laughs> ขอหนึ่งลูกก่อนเลยจ้า
打ち抜いた
โอ้ย คุ้มค่าคุ้มราคาเหลือเกินสี่ดาวสาแรกมาโนโบริสโตโอ้ยวืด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 ระวังครับระวังมิโตะมิโตะแทงมามูโตะอืมลำหน้า
右サイド上がっていく。スルーパス、これはチャンス。すぐ終わりますからね。
เล่นให้นิ่งพอครับสนุกพอสกอร์ทีหลัง
伊藤<laughs> から右へ。
ออกขวาไป มา ให้แพทริกเบิร์นได้หลุดหรือเปล่าครับโคบายาชิโคบายาชิข้างในมีใครหรือเปล่าโอ้ยลำบากลำบากจังหวะไม่ดี
ボールがそれる。抜けてくる。小林。ごまい。
ประคองไว้แมตช์แรกเราด่านแรกเราเสมอก็พอนะครับ
このボール奪いに行きます。
แต่เราจะใส่เต็มที่ เล่นหาจังหวะ
イルキ。
ยูรุกิมา โคบายาชิเอ้ยเอ้ยแพทริก
裏へのスルーパス。
สัญชาตญาณแทงไปแล้วลำหน้า
ここはつながります。
ประคองโซนิ่งไว้ประคองโซนิ่งไว้
さあ、ここから持っていく。
อย่าหลุดตำแหน่ง
裏のスペースを狙う。
อิโตะนี่กลางรับ กลางรับอืมต้องทำหน้าที่เอ้ย
今の攻撃良かったですよね。
อย่าอย่ามิโตะมิโตะเอ้ยจ่ายลอดขาไม่มีอะไรเกือบ
そうですね、残り時間。
ระวังด้วยครับแบ็คเรา โอ้ยโยนแบบนี้ก็เสร็จเราสิครับอืมเลยหมดเลย
さあ、裏を狙っていきます。
แต่ถึงแม้เป็นตัวจากแพ็คดราก้อนบอลนะครับเป็น training card ล้วนเนี่ยก็ แรงหมด ก็มีนะช่วงท้ายเกมนะครับมีดามิยาว เพราะฉะนั้นตัว standard ก็ต้องใส่มาให้ครบนะครับ เล่นอีเวนต์นี้ต้องมีตัวจากเจลีกให้ครบนะทั้งช่องตัวจริงตัวสำรองนะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะบางคนเป็นมือใหม่ก็อยากได้ทองก็ต้องใช้ตัวเจลีกล้วนๆนะครับสัปดาห์นี้นะ มันจะวนไปเรื่อยๆแหละ บางทีเป็นเจลีกอิตาลีอังกฤษอะไรอย่างงี้นะ หรือบางทีก็เป็นทีมชาตินะครับอ่ะ เอาตัว สดๆลงมาครับ ตัวแรงหมดก็ต้องเปลี่ยนออกไปนะช่วงท้ายเกมสำคัญเหมือนกันนะ
両チームともメンバー交代があるようです。
ค่าพลัง stat มันไม่ได้ต่างกันเยอะตัวหนึ่งดาวสองดาวอะไรพวกนี้ครับ
この大事な試合ですからね。主導権を持って戦いたいんでしょうね。
ต่างกันตรงที่ late game นี่แหละ stamina หมดก็เล่นยากเล่นลำบากเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนครับถึงแม้จะเป็นตัวหนึ่งดาวสองดาวก็ตามไปเลยครับ
脇坂からヤンマテウ
มาเทอุสมาเทอุส ให้ต่อง่ายๆครับ
この位置で受ける。
แล้วเปิดลูกนี้
カットに行きます。
ติดบล็อก ไป
ジョアン・シビッチ。
ขอลูกที่สองครับเพื่อความสบายใจ
さあ、ここでカウンター。このボールに触ります。
เอ้ยฉลับ ดักได้รอรอดามิยาวให้ไปทางขวายานมาทิอุสแตะเข้าซ้ายลูกนี้เฮาดี
このボールはつながりません。どうする？シュート！
ต้องลูกที่สองครับเพื่อความสบายใจตัวสำรองเห็นไหม อืม
ダメか、もう時間はありません。
เล่นเรื่อยๆชิวๆแมตช์แรก
この時間帯でにてん差にできたのは大きいですよね。
สบายๆครับโยกเข้าใส่
はい。ここからはもうチーム全体で時間を使いながら。
ดึง <laughs> เดี๋ยวมาทัดที่นี่ อ่าจบแมตช์แรกครับ
ここで笛です。
เรียบร้อย วันนี้ผมใช้โมเดลลาซิโอนี่สีฟ้าขาวนะครับ
にたいゼロ、見事な勝利です。そしてこの結果、
สวยๆเลยครับ
条件達成となります。
กะว่าจะเอารวดเดียว ได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ
北澤さん。
รอดูกัน ด่านแรกเสมอก็พอนะครับแต่เรา เน้นชัวร์ไปเดี๋ยวไปต่อด่านที่สองด่านที่สอง สามแต้มนะครับชนะหนึ่งหรือว่าเสมอสามก็ได้แต่คงไม่มีใครอยากชนะเสมอสามแล้วเนาะใช่ปะไปครับลุย
A few moments later.
เริ่มต้นต้องนิ่งไว้ก่อนเลยนะครับ
スタジアムには多くのサポーターが詰めかけています。
จุดเริ่มต้นนี่สำคัญ ใครจะครองเกมได้ใครจะขึงเกมได้
この声援を背中に受け、両チーム今日のゲームを戦います。
สำคัญนี่เลย ไปครับ
今夜の現地ですが、晴れの様子。両チームいいコンディションの中、今夜のマッチを迎えました。
มา คู่ต่อสู้จะเป็นแบบไหน ดักบอลได้ไปอุ้ย
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。
ซาซากิ ซาซากิ ออกซ้ายครับ
北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
ซาซากิยูรุกิอุ้ยยูรุกิเขาก็มีครับ
はい、よろしくお願いいたします。
วิ่งอ้อมมาสวย เปิดมาเอ้ย
さあ、そのあたりも注目しつつ、今日の試合
อิโตะเอาไม่อยู่ครับแล้วโดนบังยูรุกิ
見てまいりましょう。
ยูรุกิเขาก็มี
さあ、一気にカウンター。
อิกุชิเหรอฮิกุชิเหรออ้าวโหพวดพลาดไปได้เกือบไปโอ้ย
どうする？シュート！すごい反
เก็บทองเพื่ออนาคตที่สดใสนี่วนโชว์หนึ่งรอบ
そうですね。今もカウンターを食らいましたけども、攻めてる時こそ相手はカウンターの準備をしてると思った方がいいですよね。
ไปข้างในครับอีโต้ อีโต้
まあ、そういう意味では嫌な時間帯や局面でボールを失わないことが大切ですよね。
มีดพ้า <laughs> ไปแล้วแพทริกเบิร์น one two แล้วโอ้โห
スルーパスを狙う。
0 20ไทย
米本。
คนนี้เขานิ่งเหลือเกินนะคนนี้เขานิ่งเหลือเกินเขาจ่ายบอลชัวร์เหลือเกินครับ
裏へのスルーパス。
เราอาจจะชนะเขายากแล้วครับ
つながります。ゆるき。
turn มาเหรอโอ้ยภาพนี้ที่คุ้นที่คุ้นเคยฮะ
これを読んでいた。これは合いません。
เราชอบใช้ยูรุกิ turn แบบนี้เหมือนกัน ว่านี่เขามาใช้ turn กับเราแล้วตวัดมาอีกทีนึงเคลียร์ออกไปเคลียร์ดิพี่เคลียร์ออกไปเออ
スルーパスを出す。ボールが上がる。
อ้าวอ้าวอ้าวนิ่งเหรอนิ่งเหรอนิ่งเหรอโอ้โหตึงมาตลอดมานิ่งนิ่งเหรอนิ่งเหรอ
自分で行く。シュート。
เราก็ต้องขอนะครับถ้าเขานิ่งอ่ะ
力の守備が効きましたよね。
เวียล่าโอ้ ยยูรุกิยูรุกิ
フィニッシュも見事でした。
ยูรุกิเอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอ้ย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 เฮ้ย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 โดนละโดน
さあラス
โคบายาชิไปนี่ยูรุกิเราก็
ゆるき。
いい展開ですね。
มีฮะตัวหลักเราเลยปีกซ้ายแล้วเปิดลูกนี่โอ้โหไม่แม่นอีก
うーん、これはつながりませんでした。
โอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยไม่ได้เอียงตัวหาประตู ทีเด็ดลูกเตะมุมครับ
これがこのゲーム初めてのコーナーキックになります。
โอ้ยเท้าซ้าย เท้าซ้ายไปเลยขี้เกียจเปลี่ยนเปิดเข้าไปโขกลูกนี้มีตัวฟ้า โอ้ยมีชินจิคากาวะด้วยว่ะเฮ้ยมีคากาวะว่ะ
素早いパスで攻め上がっていきます。
เบิ้ล ดักได้เสร็จเราข้างหน้าถึงเปล่าไม่ถึงอีก
ホーム側としてはまだ時間ありますからね。
เรานำอยู่หนึ่งลูกครับ
形は作れてるので、なんとかいってん
เพื่อความสบายใจ เพื่อความสบายใจ
仕上げたいですよね。
เพื่อความสบายใจโดนแล้วเปล่า
ゆるきからの折り返し。
เคลียร์ออกไปเคลียร์ให้พ้นเขตอันตรายดิพี่เคลียร์ออกไปโอ้โหไม่พ้นสักทีไม่พ้นสักทีไม่พ้นสักทีหมุนเอาแล้วไปเสียบอีกเคลียร์ออกไป
クリア。このピンチをなんとか脱します。ボールのところ。危ない。ラツィオ、ここクリアで難を逃れます。
เพื่อความสบายใจเก็บไม่อยู่อีกกองหน้าเก็บไม่อยู่อีกเหลือ สองสาม นาทีเออดักได้แล้วมา ลุกไวๆหน่อยล้มอ่ะ
ホーム側としては残り時間なくなってきましたからね。
ล้มลุกไวๆหน่อย แล้วโอ้โห
素早くボールを奪ってシュートまで持っていきたいですよね。
จังหวะไม่ได้โดนเก็บบอลโดนบุกช่วงท้ายเกมฮะ โดนกระหน่ำบุกช่วงท้ายเกมครับ
ラツィオとしてはこのまま終わりたいですよね。
ระวัง ระวังยูรุกิยูรุกิเปิดนิดเลียดไม่มีอะไรโอ้โหเตะมุมเนี่ยเสียวเลยล่ะ
そうですね。あとはタイミングのホイッスルを待つだけですね。
จังหวะเตะมุมนาทีบาปนี่เสียวเลยล่ะ โอ้อ้าว โอ้ยออกทำไมอะ ได้ลุ้นนะเตะมุมได้ลุ้นนะเนี่ยหรือคือไม่เอาเสมอต้องเอาชนะใช่ไหม ด่านที่สองครับเจอคนกดออกไปหนึ่งราย ไม่เป็นไรฮะ มันแทบจะไม่มีโมฆะแล้วนะครับผมในเกมภาคนี้ ทำไมไม่สู้ให้จบเนาะ ไปครับไปต่อด่านที่สามครับ ด่านที่สามเราต้องการห้าแต้มนะครับ
A few moments later.
เริ่มต้นเนี่ยให้ดี
このゲーム、スタジアムはファンの熱気に包まれています。
ก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะ
どんなゲームになるのでしょうか。
ช่วงต้นเกมเริ่มเคลียร์บอลเนี่ยคือเราต้องขึงเกมให้ได้
今日の天気ですが、晴れです。
ครับ ให้รู้ว่าเรา
今夜のゲーム、好条件の中行われます。
ดูดีกว่านะครับทำเกมได้ดีกว่า
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
มิโตะ ตวัดเอาแบบนี้ก็เสร็จเราเฮ้ยเออเสร็จเราโอเคไปข้างหน้าไม่
北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
ね、
はい。
จ่ายให้แม่น
自分たちのペースに持っていけるように積極的にチャレンジするのもいいんじゃないでしょうかね。
รอแบ็กสวย แพทริกใจเย็นแพทริกใจเย็นแพทริกวิ่งไปแล้ว
うーん。
มองไกลๆหน่อย
まずはこのゲームの立ち上がりです。
เปิดเป้าเปิดเป้าลูกนี้ขอเปิดป่ะขอเปิดละกันโอ้โหย้อนหลังนิดนึงแพทริกซัด
折り返します。パトリックに渡る。
ปั๊มมาแต่งแล้วแหม
どうだ。
ประตูแรกต้องเอาให้ได้ก่อนนะครับประตูแรกต้องเป็นของเราเพื่อความสบายใจครับ อู้อ้าวโอ้โหเซนเตอร์วืดเฉยเลยเซนเตอร์วืดเฉยกระแทกก็ไป
渡ります。
ไม่ฟาว เฮ้ย ยังไม่ค่อยได้บุกเลยวะ <laughs> เริ่มเกมมายังไม่ค่อยได้บุกเลยมงเช็ดมาทางนี้เอ้ยเก็บได้โอเคค่อยๆต่อค่อยๆเคาะไปโอเคจ่ายเมื่อชัวร์จ่ายเมื่อชัวร์จ่ายเมื่อชัวร์แล้ว
立花からマテウス。
one two แล้วไปลูกนี
スルーパスを出す。いいボール入りますよ。
้มาทิอุสคาสโตเปิดลูกนี้ก็หูขวิดไม่ได้แล้วยูรุกิดีดอ่ะฮะ โอ้
ゴールラツィオ。
เข้าไปได้ไงไม่รู้ เอ ยูรุกิ
このゴールで移籍後じゅうご。
ちょっと今のはディフェンスはなかなか対応しきれないですね。
ไป ซิกแซกมาจ่ายซิกแซกจ่ายแบบซิกแซกนี่ให้กองหลังหัวหมุนนะครับให้กองหลังหัวหมุนแล้วช่องมีทางนี้เลยแล้วข้างในโอ้โห
さあラツィオいち対ゼロの選手のスピードを生かすことになると思うんですが、
เอาให้แม่นครับเอาให้แม่นจังหวะขึ้นเกมไปเอาให้แม่นเอาให้แม่นจะจ่ายพลาดจ่ายพลาดแล้วหงุดหงิดอุ้ยอุ้ยแม่
そうなりますとこのプレーのスタートのタイミングが大事になりますよね。
一本のパスで勝負が決まりますからね。
เกือบเสีย โมริชิตะโมริชิตะไปเองแล้วครับ
この辺りディフェンスの駆け引きだったり、
ไปเองแล้วต้องไปเองแล้วแบ็คแบ็คกระชากไปเองเสี่ยงเปิดไปเลยแล้วกันแล้วแพทริกของลูกนี้
選手のスイッチの入れ方も見逃せないですね。
<laughs> เข้าไปเฉยเลยนึกว่าจะไม่พ้นนะจังหวะวิ่งของแบ็คโอ้ยแล้ววิ่งพ้นได้เปิดซะด้วย
連続ゴール、一気に畳みかけます。
เออเหลือจะเชื่อครับอือ อ้าว ออกอีกคนแล้ววะ โอ้ย จะรีบไปไหนเนี่ย วันนี้เจอแต่คนออกว่ะ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ ออกบ่อยๆเรตติ้งจะลดลงนะครับ จาก A กลายเป็น B กลายเป็น C ถ้าเป็น C เมื่อไหร่เนี่ยก็จะเล่นออนไลน์ไม่ได้นะจะเล่นอีเวนต์ออนไลน์ไม่ได้นะครับต้องไปเล่นกับบอทอย่างเดียวถ้าเกิดใครออกบ่อยๆนะ
A few moments later.
นัดนี้ถ้าเราชนะคือจบนะครับ
スタジアムには多くのサポーターが詰めかけ、勝負の行方を見守っています。
ให้จบม้วนเดียวจบไปเลยครับ เล่นมาสามแมตช์เจอคนออกไปสองแมตช์แล้วครับ
今夜の天気は晴れ、いいコンディションの中、このゲームを迎えた両チームです。
ใจเย็นใจเย็นอุ้ยฉลับฉลับฉลับ
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。
เอาให้แม่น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 เอ อขอลองเปิดหน่อยยูรุกิเปิดเข้าโอ้โหย้อนหลังว่ะ ไม่สวยไม่ อิโตะง่ายๆอืมเอามาเอามานี่เอาคืนมานี่แล้วแทงไปปีกซ้ายครับยูรุกิ
小林からパトリック、パトリックから左サイド、
ยูรุกิโอ้โหเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ก็ต้องขอ turn ใส่แล้วก็ปาล็อกนี้เรียบร้อยจ้าโอ้
抜けてく、シュートチャンス、シュート、決まった、先制、
ยตามเมื่อกี้เจอยูรุกิ
ラツィオ。
turn นะที่ turn เอาคืนเลยครับ ระวังครับระวังตามติดชีวิตตัวเปิดครับไม่ให้เปิดแล้วครับไม่ให้เปิดแล้วครับจะวนออกข้างเปิดอย่างเดียวเลย
ナデリオのボールタッチ。さあカウンターのチャンスになります。
อย่างนี้ก็เสร็จดีครับวางไกลๆไปที่ยูรุกิ
マテウスからユルキ、
พัก ฝากสวยอิกุชิแล้วไหลมาแพทริกช่องนี้เหลี่ยมนี้เข้าซ้ายพอดี
樋口、裏のスペースを狙う。パトリックに渡る。ハーフ、最初のコーナーキックはラツィオ。
ลูกเตะมุมปิดจ็อบ top form ได้เปล่าเปิดเข้าไปโขกลูกนี้เอาหุยชนเสาไอ้ชนคาน
キーパーセーブ。いいよ、にほんめのコーナー。
เท้าซ้ายครับโคบายาชิเปิดเข้าไปแล้วโขกอีกทีหนึ่งยูรุกิอีกแล้ว อะไรวะติดเซฟ
にカウンター。
ก่อนจบครึ่งแรกขออีกลูกหนึ่งได้เปล่าได้หรือเปล่าโอ้โหกระชากไม่ได้ครับ
東、ここは読んでいました。
อะดักดักอะดักดักเสร็จแล้วเสร็จแล้วรอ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 แทงช่องนี้แตะเหลี่ยมหลบหลบแล้วซ้ายลูกนี้โอ้อะไรวะ
スペースを使う。中に来た、西川周作。
いやー、よく止めましたよね。
แต่มุมอีกแล้วครับเท้าซ้าย โคบายาชิ
さあラストプレーになるのか、前半。
ไปที่จุดนัดพบแล้วโขกไม่ได้โขกโอ้โหเหมือนเหมือนโขกคืนประตู
登里、これはよく止めました。
จะเอาอีกลูกนึงก็ไม่ได้ช่วงทดเจ็บ
今のは止められてもおかしくないですよね。
โอเคจบสี่สิบห้านาทีฮะบุกแหลกครับนัดสุดท้าย
ファインセーブですよね。
ここで笛、前半が終わりました。
<laughs> หวานเจี๊ยบปะเนี่ย บุกแหลกบุกแหลก
結果、前半いち対ゼロ。
สู้กันต่อครับครึ่งหลัง ชนะอีกนัดหนึ่งคือจบนะฮะ
さて北澤さん、前半 の印象いかがだったでしょうか。
ปิด job top form ไปเลย
アウェー側としては。
อีเวนต์ รักษาสกอร์ไว้ ไม่ดีต้องต้องเพิ่มฮะ ต้องเพิ่มระยะห่างสักสองลูกเป็นอย่างน้อยเพื่อความสบายใจเดี๋ยวโดนตีเสมอเดี๋ยวต้องเล่นอีกนัดหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องขออีกลูกหนึ่งครับ
後半キックオフです。
ขออีกลูกหนึ่งนี่ขโมย
ラツィオいちゼロリードです。
สวยงามสวยงามแล้วไปเลยยูรุกิอีกแล้วยูรุกิเราประคองแล้วหักง่ายๆอืมเวลาจ่ายจ่ายไม่ค่อยแม่นนะยูรุกิ
裏へ届くか、来たか、いけるか。自分で行く。ラツィオ、ロングカウンターを得意として開けますか。
ต้องใช้จังหวะเธอ อย่าเสียประตูที่สำคัญจะเสียประตูยูรุกิฝั่งนู้นก็มีเหรอกระแทกเข้าไป
後ろでしっかりブロックを作ってボールを奪ったら素早く相手の裏を狙うんですよね。はい、手数をかけずにゴールを奪うのが特徴ですよね。
ไม่ฟาวครับไม่ฟาว
なるほど。前線の選手のスピードを生かすことになると思うんですが、
สวนกลับทันทีสวนกลับแบบซิกแซก สวนกลับแบบดิจิตอลออกมาทางซ้ายยูรุกินี่ตัวนี้เด่นๆ
そうなりますと、このプレーのスタートのタイミングが大事になりますよね。
キックのパスで勝負が決まりますからね。
เลยแล้วก็โอ้ ย
はい、そのあたりディフェンスですよね。
จับบอลไม่อยู่ อีโต้เราอีโต้เรานิ่ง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 เอ้ยข้างหลังมาข้างหลังมา
なるほど。
ここからですね。うん、空いてますからね。
วิ่งแล้ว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 วิ่ง
縦行きたい
裏を
แล้วสอดลูกนี้
ところですよね。
狙っていきます。
จังหวะนี้
ここはいいプレッシャーです。
อีโต้ สวย
樋口。
อิกุชิออกซ้ายมายูรุกิอีกรอบนึง
ここで受けて、抜けるか、
double touch ซะเลยโชว์ซะเลยครับเราไป
うまいですからね。
抜けてくる。
แบ็กเติมเปิดไหมเปิดสิครับรออะไรควิดลูกนี้ไม่ได้
ユルキから登里、上げてきた。クリア、このピンチを
แปลงมาโคบายาชิโอ้โห
し
เสียบคานอย่างสวย อ๋อลุยสองมาช่วงสิบห้านาทีสุดท้าย
決定的なゴールになるのか。
อย่าบอกนะว่า โอ้โห อย่าบอกนะว่า <laughs> เต้นกันอีกแล้วสี่คน
今のシュート前のボール。
เจอกดออกสามเกมเลยฮะเล่นสี่เกมเจอกดออกสามเกมครับถามว่าดีไหมมันก็จริงๆมันก็จะใกล้จบแล้วนะ เออก็เล่นให้จบก็จบไปเนาะก็ไม่แพ้ชนะเป็นเรื่องปกตินะ เอ้ยกดยอมแพ้ก็ยังดีนะครับอืมอ่ะโอ้โหถือว่าหวานเจี๊ยบไหม <laughs> อีเวนต์เก็บทองรอบนี้ห้าสิบทองที่ทรงคุณค่านะครับรอบนี้หวานเจี๊ยบอีเวนต์เก็บครบเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรเล่นแล้ว ไอ ดี สายฟรีนะครับอันนี้เป็น ไอ ดี สายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เติมสักกระบาทหนึ่งเลยนะครับถือว่าเป็นซีรีส์สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาอีกห้าสิบทองตอนนี้มีห้าร้อยห้าสิบทองแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆฮะเอาไว้เปิดตามล่า epic สักรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเก็บให้ครบสักเก้าร้อยจะกด epic สักครั้งหนึ่งนะฮะกดสิบสักครั้งหนึ่งนะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
But you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me.